สวัสดี FC ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องใคร
ช่องไทยอุดร
ไม่ป้านัทอะป้าฮะ ช่องพี่นัท ชาแนล ป้านัทอะเห็นมาหลายวันแล้วมานี่หน่อยดิ โอ้ลุงทำอะไร เออ
เห็นไหมเขาเรียกแม่ครับแล้วป้านะ
ครับครับลูกครับ เดี๋ยวก่อนนะ ถ่ายคลิปก่อนนะ หาค่าฟางให้ก่อนนะ นี่ เออเฮ้อ ยายังไม่ได้อาบน้ำไม่ต้องอาบให้ คนสวนคนใหม่ติ ฮะ คนสวนคนใหม่ติ เอาเงินเดือนเท่าไหร่คะคุณ10 บาท โอ้โห เอาให้ชุ่มๆนะ ใส่อ่างบัวด้วยนะ เออไอโอ้ <laughs> เปียก ไอ้หนูจะรีวิวกระเป๋าไอ้ชมพู่ มันได้มาจากอะไรนะอะไรเขาเรียกอะไรนะไอ้ อิลิเมเต็ดไอ้นี่ต้นอะไรนะเนี่ยงวงช้างบ่ มันขึ้นเร็วเนาะ เดี๋ยวไปดูกระเป๋าพ่อ มาดูกระเป๋าหน่อยสิ นี่ ซื้อมาจากสยามพารากอนติ
สยามพารากอนค่ะซื้อมาจากร้านค้าเมื่อกี้เลย
เหรอ เหรอไหนดูสิ โอ้โหนี่กระเป๋าเขา
นี่ไง ขนม
ไม่ดูกระเป๋าเจ้าไม่ดูขนม
นี่
ไหนมีอะไรมั่ง
แป้ง
โอ้ยเอาเอ็กของทำสวยครีมโอ้ย ฮะครีม เอา
น้ำหอม
น้ำหอมโอ้ย แล้วอะไรอีก
สายชาร์จ
สายชาร์จ แล้วอะไรอีก
หวี
หวี เอา
ลิป
ลิปหมดยัง โอ้ย
กรรไกรตัดเล็บค่ะ
กรรไกรตัดเล็บ
เอามาไว้เล่นกีตาร์กับลุงแล้วก็แมส
โอ้ยเจ้าจะทำอะไรเนี่ย ฮะเจ้าจะทำอะไร
เอามาไว้ค่ะ
นี่เจ้าขายเครื่องสำอางสิ นี่ปนัดให้อันหนึ่งนี่เอา
ขอบคุณค่ะ
นี่เห็นใส่กับถุงนี้มาทุกวันเอ๊ะ
หนูไม่ชอบเอากระเป๋าสีขาวมาหนูทำมันเปื้อน
แล้วมันก็ตัวดำแต่มันชอบสีขาว
<coughs> วันนั้นกางเกงหนูเอามาก็เปื้อน
เหรอเอาใส่ไป
<laughs> แล้วก็จะมาอยู่ในกระเป๋าใหม่นะลูก
ให้ โอ้ยเห็นแล้วมันแบกถุงมาทุกวันเอ๊ะมันใส่อะไรมาเนาะป้านัทก็เลยแอบมาดูมันอ๋อมันใส่ของมาจะให้สีขาวเดี๋ยวมันก็เปื้อน ใส่ถุงเนี่ยแหละแต่เนี่ยทนทาน โอ
ตอ้นกลับหนูก็จะได้แบกใบเดียว
ย <laughs> นี่เห็นไหมสบายไหม
ขนมก็ใส่ในนี่ไปเลย
ใส่ขนมมาได้อีก ขาดไม่ได้เลยคือขนมอะไรวะนั่นน่ะ
เฉาก๊วยค่ะ
โอ้ยตัวขาวกินเฉาก๊วยอีก
เอ้าบางวันก็อยากกินของหวานบางวันก็อยากกินนมเปรี้ยวแล้วแต่วันค่ะ
เอาแล้วมาใส่ เหรอ เหรอโอ้ยโอเค
เว้ย
ไปยัง
เอาข้าวผัดกล่องหนึ่งค่ะปะนัด
ผู้ใดสั่ง
เอาไปให้อีพ่ออีพ่ออยู่ทง
เหรอบ่ต้องกินแล้วอีพ่อน่ะทำงานไปก่อนโอ้ยอีพ่ออยู่ทุง แต่ร้านก่อนบอกอีพ่อรอไปก่อนอีพ่ออยู่ทุงโอ้ยให้ผัดข้าวผัดแต่เช้าเลยเดี๋ยวก่อนเด้ท่องนะโมสามจบก่อนเด้ อีพ่อที่กินอะไรแต่เช้าทำเตี๋ยวไปให้ไม่ได้ติ
เมื่อคืนซื้อมาม่าไปให้แล้วค่ะ
อ๋อกินมาม่า
มาม่ากับหมกปลา
ลูกกตัญญูเด้พี่เนี่ยหาข้าวให้พ่อกินทุกวัน นะหัวก็ไม่ล้านเนาะโอ้ยลูกค่อยไปดูลูกค่อยกันนี่ทำอะไรกันโอ้ยพวกเอ้ยเตียนนี่ ในบ้านพี่นัทในครัวไทยอุดรนะซีเสร็จแล้วเนาะ นะคะยัง นี่ เราจะมารีวิวนะบ้านเรานะ FC อันน้อยนิด
ไม่ต้องเรียกแม่หรอกไม่มีคนรักหรอกกัดตัว
อะไรอะไร ขาจ๋าจ๋าอะไรลูกผู้ โอ้นี่กินนี่มาดูกินไอ้นี่โชว์นี่ อะไรลูกจากจะออกเดี๋ยวค่อยออก
แม่สวยเอาช้อนไปไหนเนาะ
ผู้ปิดหม้อให้ป้านัทหน่อยมันเดือดแล้ว ฮะฮะฮะอะไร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  อะไร อะไรอยากออกเอา
อ๋อ
ไอเนี้ยมันเข้าขว้างให้มันกินให้มันจิกเล่นเห็นไหมมันก็จิกเล่นของมันนี่เห็นไหม เออผู้เรียกผู้สิผู้เอ้ย ผู้เอ้ยผู้เอามือไปอย่างนี้มันชอบ
ห่วยเลย
เนี่ยมันหาทางออกเนี่ยมันไม่ทำอะไรเจ้าหรอก มันไม่เหมือนพี่กอก
เนื้อ ไอตัวนี้ไม่กัดแต่ว่าพี่กอกกัดดู
มันจะหาทางออกมาหาป้านัทเนี่ยรู้ไหม
ยังอยู่อยู่
เออครับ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 โอ้ยไม่สนใจเขาเลยเอาอะไรอะไรอะไรว่ายังไงฮะว่ายังไง ครับครับครับกินข้าวไปเดี๋ยวแม่เดี๋ยวค่อยออกเดี๋ยวค่อยออกเดี๋ยวค่อยออกโอ้ยอยากให้จับโอ้ยจะว่าอย่างเธอ เนาะเนาะพี่กอกเนาะพี่กอกไม่ดื้อเลยเนาะอหย่างล่ะโอ้ย ไหนจะไปไหนจะไปไหนอยากออก FC เอ้ยออกไม่ได้ดอกออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้ ออกไม่ได้อันเปิดประตูให้นะดูที่ทำไงมาเร็วเร็ว มาสิมา อยากจะออกอยากจะให้จับอยากจะให้เล่นโอ้ย เนี่ยผู้
นั่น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  มันบอแมนแล้วมันบอแมน
บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยออกอยากออกอยากออกผู้อยากออกอยากออกเอ้ยบุดบุดออกข้างไหนออก
เมื่อ วานพี่โค้กได้ออกวันนี้ต้องเป็นพี่นาว
ฮะ พี่นาวได้ออกผัดกันลูก ผู้ถามความรู้สึกหน่อยอุ้มพี่โคกเป็นไง
โอ้โห หนูนึกว่าหมูตัวเล็กๆนะ
เป็นไง หมูตัวเล็กๆอ่ะเห็นมัน ตกใจเห็นมันเป็นอย่างนั้นน่ะมันหนักเด้ มันหนักเด้
หนักมาก
หนักมากโอ้ยผู้แพ็คเขาหน่อยที่นู่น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 
ไม่ครับ
ทักหน่อยเถอะนะ
ไม่เล่นกับตัวนั้นเล่นกับตัวนี้
อะไรกับตัวนี้ตายแล้วนะ
ตัวนั้นกัดหนู
พี่โคกหนักเท่าไหร่รู้ป่ะป้านัทเอาแต่ช่างป้านัทช่าง รู้ไหมพี่โคกหนักเท่าไหร่พวก
เท่าไหร่คะ
29.2
ว้าวครึ่งตัวหนูเลยป้านัท
<laughs> น้ำหนักตัวพี่โคก 29.2 ตาย ลงก็รดน้ำไปเนี่ย วันๆนะก็จะเสร็จงานเนี่ยจัดร้านแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่นัทก็จะไปอาบน้ำ แล้วก็กางร่มตามสูตร ไหนดูสิพับไงซ้อนอ่ะ พับอย่างป้านัทบอกดีกว่าง่ายกว่าไหม นี่ วาง ครับ หัวท้าย นี่ง่ายกว่าไหม
ขาดซ้ำ
ง่ายกว่า วิธีการพับช้อน เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ หนูเดินหารอบบ้านอยู่ย่าสวยสลับที่ไว้ช้อน
นี่ นี่พับไป อันนี้ ไปกว่า หน้าหลัง ที่อยู่นี่ เสร็จหนึ่งคู่สำหรับการพับช้อน
สองคู่
สองคู่เหรอ วันนี้งานให้ผู้ทำเยอะเลย FC ขุดส้วม
<coughs>
เอาทำเอาอะไร FC คอมเมนต์มาที่ให้ผู้มันทำอะไรดี FC วันนี้บายบาย
พักผ่อนค่ะ
ฮะ
<laughs> พักผ่อน
พักบ่ได้ อ๋อเรามีดอกไม้มาแล้วเดี๋ยวเราจะทำดอกไม้
วันนี้เราจะไปทำซูมต่อ
เราทำซุ้มต่อ
ไม่รอเม็ดหรอกค่ะ
ไม่รอ รอมันทำไม รอมันแล้วจะไม่สวย
อ้าวไอ้เม็ดมันอันนี้กับหนูว่า มันทำฝั่งนี้หนูทำฝั่งนู้น
ฮะ อีหลี
อีหลีค่ะ
เออ
ยกเต่าเมื่อวานหนูก็เลยไปยกกับลุงไงเพราะว่าอยู่ฝั่งนู้นหนูกับลุงรับผิดชอบฝั่งนี้ป้านัทกับไอ้เม็ดรับผิดชอบฝั่งนี้
เออ เออ อีหลี
ส่วนไอ้แอนนึ่งข้าว
เออ นึ่งไหมดูหัวลุงดิเอ้ยอาบน้ำลุง
<laughs>
จบคลิปจบคลิป เช้านี้ไม่มีอะไรมากขอทำงานกันก่อนเด้อนะเจอกันอีกช่วงหนึ่งบ่ายๆเฮ้ยไม่บ่ายหรอกเดี๋ยวก่อนเที่ยงแล้วถ่าย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เดี๋ยวที่ไปอาบน้ำก่อน
<laughs>
<coughs> ป้านัทเคยเอา FC เข้าห้องน้ำนะพูดนะ เอา FC ไปอาบน้ำด้วยนะอีหลี